สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่าอยู่กับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับผมอ่านะครับผม ของพวกเราคือ อ่ะ วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันครับผม
โอเค ค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่เทศกาลข้าวหอมมะลิโลกนะคะ ที่จังหวัด
อ่าร้อยเอ็ดนะครับผม
<laughs> อ่าโอเค อ่าโอเค เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
ไปเลยครับผม
ครับผมตอนนี้พวกผมสองคนก็มาอยู่ที่โซนนิทรรศการร้อยเอ็ดเกษตรอัจฉริยะนะฮะตอนนี้ผมเปลี่ยนหน้าที่กับกุ้งให้กุ้งถือกล้องบ้างนะฮะ
อ่า อ่าแล้วก็คุณก็คือเป็นคนถือไมค์
อ่า <laughs> ครับโอเค
อ่า แล้วเราจะพูดทำไม
อ่าเดี๋ยวเรามาอยู่ที่บูธของ
ฮะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน
อ่า
นะฮะทุกวิทยาเขตนะของภาคอีสานนะฮะเดี๋ยวเราไปดูว่ามีโปรเจกต์ที่น่าสนใจอะไรบ้างนะครับผมนะฮะ
อ่า อ่ะเดี๋ยวไปเริ่มจากตัวนี้เลยอันนี้เป็นโรงเรือนอัจฉริยะ
มา อ่าของอาจารย์บอมนะครับผมมามาดูกัน
อ่ะ มาครับผม
ได้เลยครับ
อาจารย์สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ๋อ โอเคโอ้ดูดูมืออาชีพนะครับ โอเคครับผมโอเคนะครับ
<laughs> ครับ ไอตัวโรงเรือนนะครับผมอาจารย์ มันทำยังงานยังไงครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวผมจะขอเรียกชื่อตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นโรงเรือนควบคุมสภาพอากาศอัตโนมัติ
ครับผม
นะครับแบบ แบบเป็นโรงต้นแบบนะครับซึ่งซึ่งมันจะมีโรงที่เป็นโรงโรงต้นโรงแบบจริงนะครับที่อยู่ที่วิทยาเขตร้อยเอ็ดนะครับ
ครับผม ครับ อ๋อ
ตัวนี้แล้วก็ที่ศูนย์กลางนครราชสีมานะครับตัวนี้เป็นต้นแบบเพื่อจะมาโชว์ในงานนี้นะครับ
ครับผม ครับ
เนาะหลักการทำงานมันนะครับ ตัวนี้ผมจะสามผมจะใช้เซนเซอร์ในการควบคุม
ครับ
ควบคุมทั้งหมดอยู่ทั้งหมดสามตัวนะครับ เป็น อุณหภูมิ อุณหภูมิภายในโรงเรือนนะครับ
ครับ
ความชื้นภายในโรงเรือน
ครับผม
แล้วก็ความชื้น ที่อยู่ในดินของแต่ของแต่ละพืช
อ๋อครับ
นะครับโดยหลักการทำงานเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าอุณหภูมิภายในโรงเรือนเนี่ยสูงกว่าที่เรากำหนดไว้
ครับ
ของพืชชนิดนั้นๆนะครับ
ครับ
เราก็จะปล่อยหัวพ่นหมอก
อ๋อ
ให้ทำงานนะครับเป็นระบบอัตโนมัติเลยนะครับ
ครับ
โดยโดยผ่านผ่านการสั่งการโดยระบบแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็จะมีระบบควบคุมความชื้นนะครับความชื้นเนี่ยก็จะ ควบความชื้นในโรงเรือนถ้าความชื้นเกินเพราะว่าบางทีการปลูกพืชเนี่ยความชื้นสูงเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ต้นพืชเราเนี่ยเกิดการเน่าเน่า
อ๋อ
ก็คือรากเน่าได้นะครับ
ครับ
ก็ก็จะเป็นสั่งการผ่านแอปพลิเคชันง่ายๆหรือเราจะสามารถใช้ระบบ manual
ครับ
สั่งผ่านผ่านโทรศัพท์ได้เลยนะครับ
โอ้ น่าสนใจมากเลยนะครับผม แสดงว่าโรงเรียนนี้อาจารย์ปลูกได้พืชทีละชนิดใช่ไหมครับ
เอ่อ
หรือว่าได้หลายชนิด
จริงๆอ่ะเราเราสามารถที่จะปลูกพืชได้หลายชนิดในในในกลุ่มพืชที่มันใช้อุณหภูมิความชื้นใกล้เคียงกันครับ
เพราะฉะนั้นใกล้เคียงกัน อ๋ อ
และส่วนส่วนส่วนมากนะครับที่จะใช้ในโรงประเภทนี้ก็จะเป็นพืชที่มีมูลค่าสูง
เช่นอะไรครับอาจารย์ยกตัวอย่างสักนิดได้ไหมครับ
อ่า อย่างตัวตัวนี้ก็จะเป็นเคลเคลตัวนี้เป็นพืชที่ให้โปรตีนสูง ราคาอยู่ที่กิโลละประมาณสามร้อยถึงหกร้อยบาท
โอ้โห โหคุ้ม
เพราะพืชตัวนี้เป็นพืชที่เด็กทุกวันเนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะเป็นการแพ้โปรตีนจากสัตว์
อ๋อ
บางทีเขาเขาจะรับโปรตีนจากนมไม่ได้เขาจะต้องหาตัวเสริมที่เป็นโปรตีนจากพืช ฉะนั้นการที่เราจะมีโปรตีนจากพืชเนี่ยตัวนี้จะให้โปรตีนสูงมากๆเลยราคามันค่อนข้างสูงเวลาขายเนี่ยเวลาซื้อหรือขายเนี่ยจะมีกลุ่มลูกค้าที่เขาซื้อเป็นประจำแล้วเขาจะซื้อเป็นขีดด้วย
อ๋อ
ขีดละประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาท
โอ้โห
อะไรประมาณนี้ครับเขาก็จะไปปั่นกับน้ำผัก
ครับ อ๋อนี่ไอตัวนี้คือเขาปั่นกินเลยใช่ไหมครับ
อะไรประมาณ ใช่ใช่ผ่านกินให้ให้ลูกเลยครับเพื่อเพิ่มโปรตีนให้กับเด็กเลยครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เป็น watercress ตัวล่างๆนะครับตัวนี้เป็นผักที่
อ่า
เขาเรียกว่าให้สารต้านอนุมูลอิสระที่สูง นะครับมีค่าออแลกต่างๆเยอะนะครับทำให้ เราสามารถที่จะดูแลสุขภาพได้ดีขึ้นนะครับเป็นเป็นพืช แนวใหม่แหละราคาสูงแล้วก็ผมว่ามันเหมาะกับการลงเรือนแบบนี้
โอ้พอผมเห็นโรงเรียนนี้แล้ว ผมอยากกลับไปทำที่บ้านเลย
โอ้โหดีดีมากๆดีดีครับดี
เล็กๆเล็กๆเก็บไว้ ครับผม ยังไงผมขอขอบคุณครับ
โอเคครับ
อ่าหลังจาก ดูโรงเรียนมาแล้วเมื่อกี้ เราจะมีอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากวิทยาเขตร้อยเอ็ดนะฮะ โอ้ยจะล้มจะล้ม <laughs> ไปโอเคเดี๋ยวมาเจอกับอาจารย์กันดีกว่าอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ขออนุญาตนะครับอาจารย์
ครับ
สวัสดีครับอันนี้เป็นเครื่องอะไรครับอาจารย์
อ่าของเราจะเป็นในส่วนของพลังงานทดแทนและสิ่งแวดล้อมเราก็ใช้เทคโนโลยี
อ่า
smart farm เข้ามาใช้ในการเกษตรครับ
ครับผมนะฮะเป็นยังไงบ้างครับ
ของเราก็ พลังงานก็จะมีส่วนของโซลาร์เซลล์คือตัวนี้ครับ
อ๋อครับ
เราก็จะมาชาร์จเข้าแบตเตอรี่ เข้าแบตเตอรี่เราก็สามารถใช้ทั้งปั๊มบาดาลทั้งระบบแสงสว่าง ระบบชาร์จมือถืออะไรพวกนี้ได้หมด
อ๋อสุดยอดไปเลยครับ
และนอกจากนั้นสิ่งที่ดีคือเราใช้ระบบ smart farm อย่างเช่นตัวเนี้ยถ้าเราอยู่นาเราก็ต้องการดูพื้นที่นาเราก็ใช้กล้องตัวเนี้ยนะครับเราก็จะเห็นว่าตัวนี้นะ
อ่า ครับผม
อ่าก็จะเห็นพวกเราอยู่ในอย่างในนี้ตอนนี้เห็นไหม
ครับ
นะครับ ซึ่งก็สามารถที่จะดูนาอะไรของเราได้ครับ
real time เลยนะครับอาจารย์
real time นี่ real time ครับ real time แล้วนอกจากนั้นเราก็สามารถที่จะเปิดปิดผ่านมือถือได้
สุดยอดไปเลยครับ อ่า
อย่างเช่นระบบเนี้ยนอกจาก real time แล้วเรายังสามารถที่จะใช้โปรแกรม Smart Light ครับ Smart Light
Smart Life นะฮะ
หรือก็ Smart Farm แล้วเนี่ยก็สามารถเปิดไฟ
อ่า
จะเปิดปั๊มเปิดอะไรก็ได้อ่าเปิดปั๊มเปิดปิดโดยที่เราอยู่บ้านนะครับ เราทั้งทั้งดูพวก นาของเราดูพวกปลาพวกไก่พวกอะไรที่เราเลี้ยงไว้นอกจากนั้นเรายังสามารถเปิดปิดปั๊มได้อย่างนี้ครับที่ที่เราใช้ในใน
ครับ ครับผม โอเคสุดยอดไปเลย
พลังงานทดแทนครับครับ
งบประมาณประมาณเท่าไหร่ครับอาจารย์ในการสร้างเครื่องนี้
ผมว่าหลักจริงๆมันราคาถูกลงเยอะนะครับแผ่นโซลาร์เซลล์ราคาประมาณถ้าสามร้อยวัตต์ประมาณสัก
ครับ
สามพัน กว่าบาท
อ๋อ
สามพัน บาทแต่ถ้าแผ่นแผ่นสิบสองโวลต์ร้อยวัตต์ก็ประมาณสักพันกว่าบาทแต่ที่แพงคือตัวนี้ครับ
ครับผม
คือแบตลิเธียม
แบตเตอรี่แบตเตอรี่แบตเตอรี่
ลิเธียมที่เป็นแบตสมัยใหม่ที่ใช้แทนโซลาร์เซลล์ในอนาคตใช้กับยานยนต์ไฟฟ้าครับ
ครับผม
แต่เรามาประยุกต์ใช้กับตัวนี้มันก็จะแพงหน่อยนึง
มันใช้
ประมาณ สี่ห้าพัน
มันใช้ได้นานกว่าใช่ไหมครับอาจารย์
นานกว่า แต่ว่ามีรุ่นเล็กกว่านี้นะครับอันนี้ผมรุ่นใหญ่เฉยๆนี่ร้อยแอมป์แต่มันจะมีรุ่นสักประมาณสิบสอง
อ๋อ
สิบสามแอมป์ก็ก็ใช้ได้
อาจารย์ชอบรุ่นใหญ่ใช่ไหมครับ
อันนี้มันใช้อย่างอื่นได้มันใช้อย่างอื่นได้ใช้พวกปั๊มพวกอะไรได้ด้วย แต่ถ้าถ้าแค่นี้เฉยๆเนี่ยใช้ก้อนเล็กก็ได้ครับประมาณสักสองสามพันพันหนึ่งก็ได้ละสำหรับแบตแบตลิเธียมครับครับ
ครับผม ครับ ไม่ไม่ไม่น่าเกินห้าพันไม่น่าเกินหมื่นนะราวๆนี้
ถ้า ไม่เกินแม้ถ้าต้องการแค่ตัวนี้เฉยๆกับ แสงสว่างธรรมดาหลักพันสองพัน
อ๋อสบายเลยครับ
ได้ครับสบายพันสองพันสามพันครับครับก็ได้แล้ว ทุกวันนี้
ครับผมนะถ้าใครสนใจนะติดต่อได้เลยนะที่นี่
อ่าที่สาขา
วิทยาเขต
ใช่ใช่ครับสาขาพลังงานทดแทนและสิ่งแวดล้อมครับครับโอเคครับผมครับครับสวัสดีครับ
ร้อยเอ็ดนะครับผม ครับผมฮะขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณครับ อ่า นะ เป็นสาเป็นเป็นสาขาพลังงานทดแทนและสิ่งแวดล้อม
อ่า
เป็นเป็นโปรเจกต์ที่ดีมากๆนะครับผมนะ
นึก นึกถึงเวลาตอนอยู่ไร่นะ เวลาเราไม่อยู่เนาะ
อ่า
ที่บ้านเขาเรียกคอยรักเขาอีแม่
<laughs>
เราติดไปเลย
อ่า
มามึงโดนทุบหลังหักแหละมึงรักเขาอีแม่เหรอ
<laughs> รักเข้าแม่แล้วรักเข้าแม่โอเคนะแล้วก็มี
อ่ะ
มีสาขานวัตกรรมข้าวนะฮะอ่ะตรงนี้ตรงนี้เราวนเวียนมาหน่อยหนึ่ง อาจารย์ครับสวัสดีครับ อาจารย์ครับอันนี้มีอะไรบ้างครับผมแนะนำผมหน่อยครับ
ไม่มีอะไรครับ
ค่ะ อันนี้เป็นซุ้มของวิทยวิทยาเขตร้อยเอ็ดนะทุ่งกุลาร้องไห้นะคะ
ครับ
เรามีนำเสนอถ้าเป็นซุ้มนี้ก็เป็นเกี่ยวกับต้นน้ำในส่วนของพวกพันธุ์ข้าวต่างๆนะคะ
อ๋อนี่เป็น อันนี้เป็นลักษณะของมันใช่ไหมครับ
ใช่ พันธุ์ข้าว ทีนี้มาในส่วนของแปรรูป แปรรูปก็มีพวกผลิตภัณฑ์ชาใบข้าว
โอ้ยหลง
น้ำนมข้าวกล้องนะคะ เค้ก ไต้หวัน คุกกี้ เป็นผลิตภัณฑ์จากแป้งข้าวหอมมะลิแล้วก็แป้งทนย่อย อ่านี่ก็เป็น
แป้งทนย่อยคืออะไรครับ
อ่า
ครับเดี๋ยวขออนุญาตให้ข้อมูล ปกติก็คือเวลาแป้งใช่ไหมเวลาเรากินมันก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลอย่างรวดเร็วถูกไหมครับทีนี้แป้งทนย่อยก็คืออาจารย์เนี่ยก็เอาแป้งเนี่ยไปดัดแปลงโครงสร้างนะครับเอากรดเนี่ยแทรกเข้าไปกรดก็คือต้องเป็นกรดที่กินได้เพราะว่าเราจะเอาไปทำในผลิตภัณฑ์อาหารถูกไหมครับ
ครับผม ครับ ครับ
กรดที่เลือกก็คือเป็นกรดมะนาวหรือว่ากรดซิตริกอะครับ
ครับ
ใช้ความร้อนแล้วก็ความดันแทรกกรดนะครับเข้าไปในโครงสร้างของแป้งครับทีนี้พอแป้งมันมีโมเลกุลที่มันมันใหญ่ขึ้นนะครับเอนไซม์ในร่างกายของเรามันก็จะย่อยไม่ได้แล้วนะครับตัวนี้ก็คือเวลาเรากินแป้งปุ๊บมันก็เหมือนกับเรากินพวกใยอาหารนะครับเป็น dietary fiber
อ๋อ
นะครับมันไม่ถูกย่อยในระบบการย่อยอาหารของเรา ไปถึงลำไส้ใหญ่ ซึ่งลำไส้ใหญ่เนี่ยมันจะมีกลุ่มของจุลินทรีย์สุขภาพอยู่ พวกโปรไบโอติกเคยได้ยินไหมครับ
อ๋อคุ้นเคยมากเลย
ที่ทำในโยเกิร์ตที่ทำในโยเกิร์ตนมเปรี้ยว
<laughs> คุ้นเคยมากเลยครับ <laughs>
ไม่เคยเลยครับปกติจับแต่เครื่องยนต์ครับ
เออโอเคก็คือนั่นแหละเป็นจุลินทรีย์ตัวที่อยู่ในโยเกิร์ตกับนมเปรี้ยวอะครับอยู่ในร่างกายของเรา
อ่า
ทีนี้โยไอจุลินทรีย์เหล่านั้นมาใช้แป้งตัวนี้ได้ ทีนี้มันก็เลยแบบอ่าสร้างสารสำคัญขึ้นมากระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน อาจารย์กำลังจะบอกว่าเวลาเรากินแป้งตัวนี้มันจะไปส่งเสริมให้ระบบภูมิคุ้มกันของเรามันดีขึ้น
แป้งทนย่อย
กินแป้งเสมือนเป็นยา อะไรประมาณนี้กินอาหารเป็นยาก็คือเป็นพวก
อ๋อ
functional food
โอ
ครับ
้
ทีนี้มันมีความคงตัวสามารถทำนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ได้อ่าได้หลากหลายเนี่ยคุกกี้นะครับอบถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หรือว่าพวกเค้กอย่างเงี้ยมันก็ยังทนอยู่ได้หรือพวกเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นพวกใยอาหารก็สามารถใส่ได้
โอ้
น่ากินมากๆนะแต่ละอย่างนะครับผม
ครับ
อ่า
ประมาณนี้ครับ
ครับผม
ทีนี้นอกเหนืออีกตัวหนึ่งนี่ก็คือตัวเป็นชาใบข้าวนะครับ ชาจากใบข้าวที่มีอายุประมาณ
ชาใบข้าว
สิบสี่ วัน
ใบข้าวที่สิบสี่วัน โอเคครับ
ใช่ปลูก สิบสี่ วันงอกนี่แหละ สิบสี่ วัน แล้วก็เขาจะเอามาเอาเฉพาะใบนะครับ มาผ่านกระบวนการคั่วแล้วก็เอามาอบแห้งนะครับได้เป็นชา
ใบมะคั่วไปอบครับ
ปกติกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเขาจะทำพวกเป็นชงร้อนใช่ไหมครับชาก็คือเป็นชงร้อน
ครับ ใช่ครับ
ทีนี้อาจารย์ก็เลยเข้าไปช่วยเขาเปลี่ยนวิธีการบริโภค เปลี่ยนจากการ ชงร้อนเนี่ยดื่มร้อนเนี่ยมาเป็นดื่มเย็น เหมือนพวก
อ๋อ
โออิชิหรือว่าอิชิตันอย่างเงี้ยมันสะดวกมากกว่า ทีนี้แปรรูปผลิตภัณฑ์เสร็จแล้วปุ๊บพัฒนาผลิตภัณฑ์เสร็จแล้วปุ๊บก็จะส่งต่อให้อาจารย์ปุ้มเป็นออกแบบบรรจุภัณฑ์ครับเราก็จะทำงานต่อเนื่องสอดคล้องกันครับประมาณนี้
ยอดเลย
วันนี้ขอบคุณมากครับ
นะครับ เฮ้ย เฮ้ย หายไปไหน
เครื่องนี้ไม่มีใครอยู่หรือเปล่านะฮะ
อ่า
เราต้องดูก่อนเฮ้ย
เฮ้ย
มาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย
โอ้ กำลังว่าจะชกแรงๆสักหน่อย
อ่า
แม่งเอ้ยเสียงของ
อันนี้ก็คือเป็นเครื่องของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน
อัน
ศูนย์กลางนะฮะก็คือนครราชสีมานั่นเอง
อ่านครราชสีมาเรานี่เอง
ครับผมนะฮะ
อันนี้ในส่วนของตัวเครื่องแรกเป็นอะไรครับผม เป็นเครื่องอะไรครับ
เป็นเครื่องคัดแยกข้าวสารค่ะ
อ่า
อ่า
ข้าวเปลือก
เออข้าวเปลือกค่ะ
อ่า
<laughs> ขอโทษค่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้เครื่องของเราจริงไหมเนี่ย
มุกค่ะมุกค่ะมันเป็นมุก
อ่ามันเป็นมุก
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นเครื่องคัดแยกข้าวเปลือกนะฮะ
อ่า
ด้วยเทคนิค Vibration Multi Multiple Layer
เออ
Air Flow นะฮะ
เฮ้ยสุดยอด
อ่า
ก็คือทั้งสั่นทั้งลม
อ่า ใช่
มาหมดเลย อ่าผมต้องยังไง
ทั้งมีทั้งสั่นทั้งมีทั้งลมนะฮะ
อ่าโอเค
อ่า
อ่ะเราจะอธิบายง่ายๆก็คือ อันนี้ก็คือเป็น hopper คือใส่ข้าวลงไป เมื่อเครื่องเนี่ยเขย่าเขย่าด้วยมอเตอร์ที่เป็นแรงเหวี่ยงเนาะสองสองลูกนะฮะก็จะทำให้เครื่องเขย่า
ผมก็คือเครื่องตัวนี้คือเครื่องใช้มอเตอร์สั่นนะครับ ปกติเครื่องคัดแยกโดยทั่วไปของประเทศไทยนะครับ จะใช้ระบบที่เป็นลูกเบี้ยวนะครับ
อ่ะฮะ
ผมก็คือจะมีลักษณะการเคลื่อนตัวไปอย่างนี้ ส่วนมาก
อ่าเป็นเป็นเป็นอย่างนี้ก็คือ x ไปแกนในแกน x แกนเดียว
อืมส่วนมากจะทำให้ไอ้วัสดุตรงที่เป็นลูกเบี้ยวเราเนี่ยเสียหายเพราะว่ามันกระแทกนะครับผม
อ่ะฮะ ใช่แล้ว
เราก็เลยมาดู เอ้ย เราทำไงกันดี ก็เลยใช้มอเตอร์สั่น
อ่ะฮะ
ครับ โดยการจำลองจากการฝัดข้าวของชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านคือเขาจะฝัดข้าวงี้ มันจะขึ้นลง <laughs>
อ่าแบบนี้
ขึ้นลงขึ้นลง เราก็เลยออกแบบโดยการใช้มอเตอร์สองตัวนะครับผม หันเข้าหากันครับโดยหันอย่างนี้ครับปึ๊บ
อ่า
อ่า มันก็เลย
เวียงเวียงลายนี้
ครับ มันก็เลยขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงอย่างนี้นะครับ เหมือนเป็นการฝัดข้าว
คือสังเกตได้ว่าเมื่อเปิดมอเตอร์ปุ๊บข้าวก็จะเริ่มเริ่มหล่นลงมาจากทาง hopper แล้ว
อ่า
อ่ะแล้วเมื่อเราเปิดเปิดระบบลมนะฮะก็คือ air flow ก็คือก็จะลมเนี่ยก็จะดูดฝุ่นออกมาพวกฝุ่นพวกเศษเล็กๆนะฮะที่มันเบาๆนะฮะออกมาแล้วก็มาเก็บไว้ในถังเก็บนะครับผม
อืม อ่า และที่สำคัญคือตัว hopper เรานะครับ จะมีระบบกลไกการทำงานอยู่ครับ ก็คือจะควบคุมการเข้าออกของใบแต่ละใบได้ครับอ่า
อ่ะฮะ
ก็จะมีตัวที่ปิดเปิดช่องปล่อยเลย ก็คือช่องเปิดแรกเลย
อ่า ใช่แล้ว
ถ้าเราเทข้าวลงไปใน hopper ปุ๊บ มันจะปิดระดับไหน เราปรับได้
อ่า
แล้วก็มีช่องที่สองก็คือ เปิดปิดไอตัวข้าวที่กำลังไหลลงเพื่อให้ชะลอการร่วงตัวของข้าวนะครับให้เกิดฝุ่นละอองมากขึ้น
อืม
เพื่อที่จะใช้ blower ดูด
ใช่
อ่าแล้วก็มีตัวที่สามปิดเปิดการดูดดูดเบาดูดแรง
อ่าฮะแต่แต่ที่จะบอกเลยตัวนี้ไม่ใช่เครื่องจริง
ฮะ ตอนนี้ไม่ใช่จริงๆอ่ะ
เครื่องจริงตั้งอยู่ที่โรงงานนะฮะมทรอีสานนครราชสีมานะครับผมนะหลายคนเดินผ่านมาเครื่องแค่นี้เหรอ
อ่า อืม อ่ะ <laughs>
ไม่ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วนะฮะเครื่องใหญ่กว่านี้นะเครื่องประมาณสองเมตรนะฮะยาวประมาณสองเมตร่
เครื่องใหญ่เครื่องใหญ่ ใช กองไฟยาวประมาณสองเมตร
อ่าฮะ ใช่อ่าอันนี้จริงก็ประมาณสี่เมตร
<laughs> อ่ะอันนั้นใช่
เมื่อเมื่อกี้สองมันลามแหม <laughs> อะไรเนี่ย
อ่านะ
อ่ะตอนนี้เหลืออีกสองบูธนะฮะสำหรับมทรอีสานของเรานะครับผมก็คือวิทยาเขตสุรินทร์นะครับกับวิทยาเขตขอนแก่นเดี๋ยวเราถามวิทยาเขตขอนแก่นก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงบ้างโอเคนะครับสวัสดีครับอันนี้เป็นเครื่องอะไรครับอาจารย์ถอดถอดก็ได้ครับ
ครับ
ครับผม
เป็นเครื่องไมโครเวฟครับยับยั้งการเจริญพันธุ์ของมอดครับ
อ๋อครับผม
ในเมล็ดข้าวครับ
ทำงานยังไงบ้างครับอาจารย์
อ๋อ ตัวนี้ก็คือเราจะใช้ได้ทั้งข้าวสารแล้วก็ข้าวเปลือกนะครับ
อ๋อครับผม
ก็คือเอาข้าว feed เข้ามาในไมโครเวฟ
อ๋อ
นะครับ
ครับ
ระยะเวลาก็คือระยะเวลาที่เม็ดข้าวอยู่ในเครื่องเนี่ยประมาณ สี่สิบ วินาทีจากการวิจัยนะครับ
ครับ
สี่สิบ วินาทีก็คือตัวมอดที่มันอยู่ในเม็ดข้าวเนี่ยในเม็ดข้าวเปลือกเนี่ยมันหยุดการเจริญเติบโต
อ๋อ
หรืออาจจะตายก็ได้โดยทางชีวภาพเราก็ไม่รู้ว่ามันจะตายไม่ตายแต่มันหยุดการเจริญเติบโตเลย
คือนี่ ครับผมในเม็ดข้าวนี่คือมีไข่มอดมีตัวมอดเล็กๆอยู่ใช่ไหมครับ
มีครับ
อ๋อ
คืออันนี้พอหลังจากที่เราทำแล้วเนี่ย มีอยู่สองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่ไม่ใช้
ครับ
อีกส่วนหนึ่งส่วนที่ใช้
ครับ
ไอ้ส่วนที่ไม่ใช้ก็คือมอดมันก็จะกินของมันไปเรื่อยๆ
อ๋อครับ
แต่ตรงไม่ใช่ไอ้ตรงที่เราใช้อยู่ มันจะหยุด ตรงที่มันเราไปเจอฟองไข่ก็ยังเป็นฟองไข่อยู่แค่นั้นแหละ
ครับ
มันก็จะหยุด
มันไม่เติบโตต่อไปแล้ว
ครับ แต่อีกตัวหนึ่งก็คือมันออกเป็นตัวแม่เลยแล้วก็ปีน
อ๋อ
ออกอันนี้ก็คือตัวข้อแตกต่าง
ครับผม
ซึ่งงานวิจัยเขาก็มีอยู่
ครับผม
คือทำทำให้เห็นเป็นโมเดลเราสามารถใช้ในครัวเรือนได้
อ๋อครับผม
แทนที่เราสีข้าวเรามันข้าวในถังมันมีมอดเนาะ
ครับ
ข้าวในยุ้งก็มีมอดเหมือนกัน
ครับ
ฉะนั้นก็คือถ้าเราสามารถที่จะยับยั้งมันได้ เราก็สามารถที่จะเอาข้าวที่อยู่ในครัวเรือนเรา มันมันมันจะได้ไม่ไม่สูญ
ครับผม
ข้าวไปนะครับ
สุดยอดมากเลยครับอาจารย์
ประมาณนี้ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับจากวิทยาเขตขอนแก่นนะครับ
ครับผม ครับผม <laughs> นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการนะที่ดีๆที่น่าสนใจมากๆนะคือการหยุดการเจริญเติบโตของมอดนะซึ่ง ก่อนที่เราจะ เอาข้าวสารไปเก็บไว้ในบ้านใช่ไหมเราก็ควรจะมีการดูแลรักษามันเพื่อจะให้มันอยู่ได้นานๆนะครับผมนะฮะ อีกที่หนึ่งก็คือ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตสุรินทร์นะครับผมนะฮะสวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับขออนุญาตนะครับอาจารย์ครับ
ค่ะ
อันนี้คือเป็นยังไงบ้างครับมีเป็นโปรเจกต์อะไรยังไงมีโครงการอะไรครับอาจารย์
อ๋อตรงนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของทางมหาวิทยาลัยของเรานะคะ ที่เราเอ่อที่เรานำมาจัดจำหน่ายนะคะตรงนี้ก็จะเป็นอ่าตัวสบู่เหลวโปรตีนไหมค่ะ
ครับผม
ตรงนี้เนี่ยสามารถใช้อาบน้ำได้ด้วย
อ๋อ
แล้วก็สามารถอ่าซักผ้าไหมได้ด้วยค่ะ ตรงนี้จะช่วยถนอมผ้าไหมได้นะคะ
อ๋อครับอันนี้คือทำทำมาทำจากมหาลัยเลยใช่ไหมครับตัวนี้
ใช่ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ของทางมหาลัยเลย
อ๋อ โอ้สุดยอดไปเลยครับ
แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมที่ทางเรานำมาจัดจำหน่ายเหมือนกันค่ะ แล้วอันนี้จะเป็นตัวที่
อ๋อ
อ่าแปรรูปจากเศษผ้าไหมที่เหลือใช้อะค่ะเอามาทำเป็นต่างหูอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับผมนะฮะ
ค่ะ
มีแต่ผืนสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับอาจารย์
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวว่างๆจะซื้อไปฝากแม่นะครับผมนะอันนี้จริงจะซื้อไปฝากแฟนแต่ไม่มีแฟนครับอาจารย์ <laughs> ครับผมขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
<laughs> ได้ค่ะ <laughs> ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นอีกวิทยาเขตหนึ่งนะครับที่ อยู่ในเครือของ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานของเรานะครับผมนะฮะ ยังไงวันนี้ก็ สุดท้ายก็ทำงานคนเดียวนะฮะเพื่อนๆก็นั่งพักกันหมดแล้ว เอายังเหลือกุ้งอยู่ ยังเหลือกุ้งอยู่ใช่ไหม
ยังอยู่ค่ะ
ยังอยู่นะวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะสำหรับหน่วยงานวิจัยของเรานะครับ ยังไงถ้าท่านใดอยากรู้เรื่องอะไรสอบถามเรื่องอะไรนะฮะสามารถคอมเมนต์ หรือส่งข้อความ inbox มาหาพวกเราได้นะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้ผมก็
เพราะเรา
ลาไปก่อนแล้วกันนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไปยัง ไป